หนูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้มาแล้วเหรอ ซานะ
ค่ะ มาแล้ว
แล้วพวกพี่ๆของเธอล่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนี่
แหมแหมอารมณ์ไม่ดีเหรอ
เปล่าค่ะ
นี่เดินมาหาฉันหน่อยสิ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
แหมแหมที่ฉันเรียกเธอมาเนี่ย เพราะฉันมีภารกิจให้เธอทำ
ภารกิจอะไรล่ะ จะให้ฉันเปื้อนเลือดอีกแล้วเหรอคะ
ใช่หรือเปล่านะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดสิ
รีบพูดมาเถอะน่าก่อนที่ฉันจะไม่เชื่อฟังแกไอ้แก่ ตกลงเรื่องอะไรกันแน่
ก็ใช่เปื้อนเลือดแต่ถ้าเธอไม่เชื่อฟังฉันพี่สาวของเธอก็คงจะไม่พูดดีกว่า
อย่า ฉันจะเชื่อฟังแก แต่อย่ามายุ่งกับพี่สาวฉัน
ดีมากดีมากถ้าเธอเชื่อฟังฉัน ฉันจะไม่ทำอะไรพี่สาวของเธอเพราะงั้น ไปได้แล้ว
ค่ะ เข้าใจแล้ว แต่อย่ามายุ่งกับพี่สาวฉัน
ให้ตายสิ ปวดหัวจังเลย อ่า อะ มาแล้วเหรอ ยูมิ
ค่ะ หนูมาแล้ว แต่จะว่าไปเราจะต้องหาทางออกจากเรือบ้าๆนี่
แล้วจะออกไปยังไงล่ะ ยังเหลือซานะจังนะ แต่ซานะยังไม่ได้สติเลย
นั่นแหละค่ะ เพราะงั้นเราต้องไปเกลี้ยกล่อมน้องก่อน
นั่นสินะ แต่จะว่าไปเราจะหนีได้ยังไงล่ะ ในเมื่อที่นี่มีแต่น้ำทะเลนะ
อ่า ไม่รู้สิ อาจจะมีวิธีหนีอยู่ก็ได้
นี่พูดเบาๆสิ เดี๋ยวเจ้าพวกนั้นก็ตื่นหรอก
อ่ะขอโทษขอโทษน่าจะไปหาน้องเลยไหม
อืม ไปสิ ไปช่วยน้องกัน
รอหนูด้วยสิไอพี่บ้า
นี่ซานะเราต้องไปกับพี่นะ พี่ไม่อยากให้น้องต้องทรมาน
ใช่ใช่นี่ซานะน้องต้องตั้งสติและต้องจำให้ได้กับสิ่งที่พวกมันทำกับซานะ
อะไรนะ ไม่นะหนูไม่ไป
ไม่ได้ น้องต้องหนีไปกับพี่
ซานะหนีไปกับพวกพี่เถอะนะ พี่ขอร้อง
พี่เป็นอะไรไปไม่นะหนูไม่ไป หนูขอโทษที่หนูทำแบบนี้ไปนะ ฝันแบบนี้อีกแล้วสินะเนี่ย เมื่อไหร่กันนะ เมื่อไหร่จะหาพวกพี่สองคนเจอ